ไอ้ถุงมือยางพวกนี้เป็นถุงมือยางทางการแพทย์มันจะมีถุงมือยาง ถุงมือยางที่ที่เขาใช้กันหลักๆมีอยู่สามประเภทหนึ่งถุงมือยางที่ใช้ในทางการแพทย์ ซึ่งถุงมือยางที่ใช้ในทางการแพทย์ที่แบบที่แบบว่าเป็นไนไตรมีแป้งไม่มีแป้งถ้ามีแป้งก็มันใส่ง่ายใส่ง่ายนะครับเขาผสมก็มีแป้งข้าวโพดนะครับใส่ถอดเข้าถอดออกมันก็ง่ายสะดวก นะครับแล้วก็ชนิดที่ไม่มีแป้งไม่มีแป้งก็ใส่ก็รัดมือดีนะครับก็แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ว่าคนจะแพ้หรือไม่แพ้นะครับ แล้วก็ถุงมือที่ใช้ในทางการแพทย์นี่หนึ่งสองก็คือใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมและสามใช้ในครัวเรือนนะคุณแม่บ้านทั้งหลายอย่างนี้เป็นต้น นะครับ เพราะฉะนั้นพอเรื่องนี้มันแดงกันขึ้นมาเนี่ยแน่นอนครับนายกรัฐมนตรีก็ มอบหมายคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานสอบเรื่องนี้ แม้ตอนแรกคุณจุรินทร์บอกว่ามันไม่เกี่ยวกับทางกระทรวงพาณิชย์เพราะมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับออ ยออยอยู่กับท่านอนุทินแต่แน่นอนมันเป็นเรื่องของการการค้าระหว่างประเทศ คุณจุรินทร์ก็รับลูกมาเป็นประธานกรรมการสอบเรื่องนี้นะครับแล้วก็ประชุมนัดแรกกันวันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาล นะครับซึ่งจะได้ผลช้าเร็วยังไงเนี่ยคุณจุรินทร์ก็บอกว่าก็ต้องดูว่ามันมีความซับซ้อนไม่ซับซ้อนถ้าไม่ซับซ้อนก็คงจะได้ข้อสรุปได้ข้อเท็จจริง อย่างรวดเร็ว นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่ง นะครับเป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งที่ การส่งออกกระทรวงพาณิชย์ของเราก็คงจะต้องตรวจสอบ ว่ามีชาติไหนมีใครเข้ามาตั้งฐานการผลิตในประเทศไทย มาเปิดโรงงานในประเทศไทย แล้วก็มาทำผลิตสิ่งของที่ไม่ได้คุณภาพมาตรฐาน แล้วก็ส่งออกไปในนามของประเทศไทย มันเป็น made in อะไร made in Thailand พอเขาใช้เนี่ยเขาบอกนี่สินค้านี้มันของปลอมเนี่ยของไม่ได้มาตรฐานเนี่ยมาจากไหนมาจากไทยแลนด์เสียชื่อไหม เสียหายครับ เสียหายครับ เสียมากด้วย นะครับถามว่าแล้วมันจะไปกระทบต่อ บริษัทที่เขาผลิตถุงมือแล้วก็ส่งออกจริงๆไหมอย่างเช่นสีตรังอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย วันนี้ฟังบางคนก็บอกไม่กระทบ นะครับบางคนก็บอกว่ากระทบ กระทบไม่กระทบมันก็เสียในความรู้สึกใช่ไหม พอเห็นถุงมือปั๊บเนี่ยคิดถึงใครอย่างทีเนี้ย เพราะฉะนั้นเรื่องการกำกับดูแลการตรวจสอบการติดตาม ผมก็คิดว่า คือคือจับกันมาตั้งแต่ปีที่แล้ว นะครับจนถึงกลางต้นปีถึงกลางปีนี้ก็ยังมีการจับกันอีกหลายที่คุณผู้ชมจำได้ไหมที่ไปจับกันที่บ้านของนุกสุทธิดานะ ดารานักร้องครับน้องนุกสุทธิดาเนี่ยมีภาพนิ่งให้คุณผู้ชมได้ดูหน่อยก็ได้ นะครับบ้านของน้องนุกสุทธิดาเขาไปจับลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบหกเป็นบ้านเช่าของน้องนุกเนี่ยนุกเนี่ยเขาให้เช่า เขาให้เช่าพวกนี้ก็มาเช่า นะครับมาเช่าแล้วก็ไปเอาของเก่ามาล้างมาล้างแล้วก็ไปย้อมสีนะครับแล้วก็ใส่กล่องบรรจุภัณฑ์แล้วก็ส่งขาย ตอนนั้นเนี่ยถ้าใครอยู่ในแวดวงนี้นะครับหรือไม่แวดวงก็แล้วแต่ที่ใครที่เป็นจะเป็นพ่อค้ากันอยู่บ้างในตอนที่โควิดมันระบาดแล้วทุกคนกำลังหาอะไรครับหาเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ หาหน้ากาก มีปัญหาเรื่องหน้ากากปลอมไหมมี ใช่ไหมครับเรื่องหน้ากาก ชุด พี พี อี หากันอยู่และถุงมือแพทย์ก็หาแล้วก็กว้านหากันที่ไหนมีใครผลิตบ้างในขอมาเลยมาเลยแล้วส่งออกในราคาแพงมากเหมือนกับที่เราส่งออกอะไรหน้ากากอนามัยในช่วงแรก นะครับก็ไปกว้านซื้อหากันมาทั้งหมดนะครับใครมีตรงไหนก็รวบรวมรวบรวมแล้วก็ส่งออกไปเพราะต่างประเทศต้องการมากก็เช่นเดียวกันกับกับถุงมือยางเนี่ยครับ ก็เป็นความต้องการอย่างมากในทางการแพทย์นะครับแล้วก็เนี่ยที่นอกจากไปขายในประเทศอเมริกาเนี่ยแล้วก็ไปขายประเทศต่างๆทั่วโลก นี่ว่ากันว่าความเสียหายเป็นพันล้านนะ เป็นพันล้านเหรียญด้วยนะไม่ใช่ว่าพันล้านบาทนะ นะครับความเสียหายเยอะเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นก็พอไปกว้านไปกว้านปั๊บ มันไม่มีของอะครับ ของมันไม่มีอะ ถุงมือทางการแพทย์เนี่ยในไตรเนี่ยเขาใช้เขาใช้เป็นยางสังเคราะห์ไม่ใช่ยางธรรมชาติ นะครับเพราะงั้นก็จะไปกว้านหาเพื่อที่จะ ส่งออกไปขายต่างประเทศทำกำไรราคาแพงๆอ่ะ ทีนี้มันหาได้ไหมมันหาไม่ได้เพราะความต้องการในประเทศก็เยอะต่างประเทศก็มากแต่มันแต่มันจูงใจให้คนจะต้องไปไปหาและเพื่อส่งออกไปแล้วที่สุดมันก็นี่ก็คือวิธีการหนึ่งที่ คนพวกนี้แก๊งพวกนี้ ไปเอาถุงมือยางที่ใช้แล้ว นะครับ นำเข้าขยะมาพูดง่ายๆอย่างนั้นก็ได้นะนำเข้าขยะถุงมือยางที่ใช้แล้วในต่างประเทศเอาเข้ามาเป็นกระสอบกระสอบแล้วก็มาซักล้างสีขาวก็มาย้อมสีให้เป็นสีฟ้า แล้วก็ ปลอมบรรจุภัณฑ์ที่เขา ที่เขามีแบรนด์เขามียี่ห้อกันอยู่ในประเทศไทย แล้วก็เสนอขายไปต่างประเทศต่างประเทศเขาซื้อ นะครับจนกระทั่งผู้ใช้นำไปใช้จึงพบว่าเป็นของชำรุดเป็นของปนเปื้อน เป็นของไม่สะอาด สืบสาวราวเรื่องว่าไปจากประเทศไทย ตำรวจต้องทำคดีนี้ให้ชัดหน่อยนะ อย่าเก็บงำเอาไว้ นะครับไม่รู้ว่าไปทำอะไรกันยังไงคดีไปถึงไหนก็ไม่ทราบอันนี้ผมว่าตำรวจก็ต้องทำความจริงให้ปรากฏด้วยเหมือนกันนะจับคนร้ายได้กี่คนจับคนที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้ได้ไทยเราส่งฟ้องคดีไปถึงไหนแล้วเอามาตีแผ่ชาวบ้านได้รู้ด้วยเพราะเรื่องพวกนี้มันมีผลประโยชน์ มันมีผลประโยชน์อย่าทำเงียบๆถ้าทำเงียบๆส่วนใหญ่คดีมันก็จะหายไป นะครับเพราะงั้นอออยที่ไปนำจับเรื่องนี้ก็ท่านก็ต้องตามคดีด้วยนะครับท่านครับองค์การอะไรท่านต้องต้นช่วยตามด้วยว่าตำรวจทำเรื่องนี้ไปถึงไหนแล้วแม้ไม่ใช่หน้าที่ของท่าน ในการที่จะไปตามคดีแต่ว่าท่านก็ต้องรู้ไว้ได้ว่า ถ้าเอาของปลอมมาใช้ในทางการแพทย์ อะไรมันจะเกิดขึ้น และความเสียหายในนามของประเทศ นะผมว่าท่านนายกน่าจะให้ทางตำรวจที่รับผิดชอบเรื่องนี้รายงานข้อเท็จจริงจับไปทั้งหมดกี่บริษัท มูลค่าเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ส่งไปที่ใดบ้างมีบริษัทอะไร นะครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เรื่องของถุงมือยางต้องติดตามความคืบหน้ากันต่อไปเรื่องนี้